วันนี้เรามาส่งรถ ใหม่ CorollaCross กันนะครับ
วันนี้เอ็มจะพาไปชมบรรยากาศในการรับรถใหม่ของคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับ ไปชมกันเลยครับผม ก่อนรับรถใหม่ก็ไหว้เอาฤกษ์เอาชัยกับศาลพระพรหมก่อนนะครับ
โอเค
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ
เรียบร้อย
ขอให้คุณลูกค้าเฮงๆรวยๆนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการอธิบายการใช้งานรถเบื้องต้นนะครับ การดูแลรถยนต์นะครับ
เป็นยังไงบ้างพี่รับรถใหม่วันนี้ครับพี่
ดีครับ
เยี่ยมเลยนะพี่นะ
ครับ เยี่ยมเลยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับต้องขอบคุณพี่ปานแล้วก็พี่กบมากๆนะครับผม เย้
คิดถึงรถโตโยต้าคิดถึง เอ็มโตโยต้านนท์นะครับ ขอบคุณครับ